เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะฮะวันนี้ก็พาทีมงานมาขุดดินนะครับเปิดหน้างานใหม่นะครับข้างบ้านตรงนี้นะฮะก็จะขุดกองดินตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาดินไปทำถนน4 เลนต่อจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับผม2คลิปแล้วนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่านะครับผมถนน4 เลนเรานะฮะก็เดี๋ยวเราจะทำการเอาดินเที่ยวแรกนะครับผมเอาไปเทก่อนเลยนะครับ
ไปครับผม
30 ล้อนะครับผม
ไปแล้ว
โหพากันแบบพากันแย่งไปนะฮะโอ้โหดูดิกลัวไม่ได้ไปเทดินนะครับผมดูดิ
ลัก10 ล้อรอ10 โมงครับผม
เรียบร้อยเกมโดนไอ้ปาล์มแน่
แย่งครับ แย่ง
เกมโดนไอ้ปาล์มล่อตูดแน่
จะชนเลยเนี่ย <laughs>
ดูดิ
ไปไปไป
ชนเลยนะ พี่ไหม
ผมไม่
เฮ้ยแหลก
ชนเลยนะ
ค่อยสบายเท่าไหร่เฮ้ยปิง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  ตายตายตายเมื่อกี้โอ้ยโอ้ยปิงขึ้นอยู่แล้ว
เอ้ยปิงปิง
เป็นไรวะเนี่ย
โอ้ยแย่นะ เฮ้ยใครชนตูดวะ
<laughs>
ไอ้ปาล์มนะดิ
ใครชนตูดวะ
ไอ้ปาล์มล่อตูด
พี่ไหมได้ยินไหม
<laughs> ไปลุย
ฮัลโหลพี่ไหม
ใครชน
ป่าข้าวโพด
ได้ยินไหม
ตูด
แล้วได้ยินครับผม
ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ทีมงานเรานี่มีใครหูตึงไหม
เอ้ย
เขาว่า เขาว่าคนหูตึงมักจะหำน้อยนะพี่
เอาอีกอีกอีกเอาอีกแล้ว
ไอ้ <laughs> ปาล์มห้ามดิ
<laughs>
เราเทฝั่งไหนพี่ฝั่งนี้เหรอใจเย็นปาใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอา
รถพี่มันตั้ง
นี่
ปิงอ่ะ
หลักนาน
ใช่ใช่ใช่ ลงไปเลยครับลงไปเลยครับนี่
ใจเย็นอย่าเพิ่งลงมาอย่าเพิ่งลงมาทีละคัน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 
หัวทิ่มไหมเดี๋ยวคอยดูนะจะมีคนหัวทิ่มลง
รถผมแหนบโคตรอ่อนนะพี่
พี่ฝั่งไหนพี่ไหม
ไปเทจากนู่นเลยปั๊ม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอฝั่งนี้แหละ
ไปตรงนู้นเลยเกมไปสุดๆเลย เดี๋ยวพี่จะเอารถเกตรอ
ใช่พี่เนี่ย เทตรงที่มันไม่มีดินเนี่ย
นี่ดูไอ้ปาล์มดูความฉลาดของไอ้ปาล์ม เนี่ยพี่จะเทให้มันแบบ
อ่าผมเดินหน้าต่อเนาะ
พี่จะเทให้มันเสมอจาก อันนี้ไง ให้มันเสมอไอ้เนี่ย
กับถนนข้างบนเลยเหรอพี่
ใช่ใช่ แมนครับแมน
ทุกคนเทก่อน เทถูกไม่ถูกค่อยว่ากันนะผมเดี๋ยวให้รถเกรดเดอร์ดันดันทิ้งก็ได้ครับผม
ใช่ใช่ใช่ เจอรถ
ไปแล้ว
เกรดเดอร์เรานะครับผม
ไป
คนขับแมคโครไปแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเราขับรถเกรดนะฮะ
ดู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 บางปามเขาห้าวดิ
<laughs>
โอ้โห
สองคนนั้นเขา
ห้าวจัดเลยอะตั้งแต่เขามีคอมแรงอะ
สอง <laughs> คนนั้นเขาจะล่อกันอย่างเดียวเลยนะฮะทุกคนนะ
ใช่ครับผมบางปามล่าสุดชนแล้ว เขาขับรถไม่สมจริงเลยเนาะทุกคนเนาะ เฮ้อสามชาเอ้าเอ้าเอ้า
เอาละ เกรด
อ่า
เจอรถเกรดเดอร์เราเอ้ย
ไปไปไป
ชอบมากเลยอ่ะรถเกรดเดอร์
ระหว่างที่ไอ้ปาล์มขุดดินเดี๋ยวผมไปช่วยพี่ขับแท็กเตอร์
มาครับมา ผมรอคันนี้มานานแล้วครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอารถไปจอดไว้ก่อน
ผมรอคันนี้ผมรอคำนี้มานานแล้วครับรอคำนี้จากคุณมานานแล้ว
ตักดินเต็มแล้วบอกด้วยหรือว่าจะให้พี่ตักให้พี่ก่อน
เนี่ยตักให้พี่เกมก่อนเลย
โอเค
นี่เกมเห็นไหม
ถ้าเต็มแล้วบอกด้วยเดี๋ยวพี่ไปช่วยพี่ไม้ตักเออไปขับรถแท็กเตอร์ช่วยพี่ไม้ก่อน ได้ไหม
ครับมาครับผมรอคำนี้อยู่ครับ นี่ เจ็ดเขาเท่อะ
ทุกคน
ชอบมากเลยรถเกรด ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะทุกคนนะ ถ้าชอบรถเกรด
เอาผม
ก็ได้ผมด้วยครับ
รอครับผม ใช่ครับผมกดไลค์ให้ช่องน้อยเกมด้วยนะ
แต่กับพี่แบงค์คนเดียวครับ
ดูช่องฝากดูช่องน้อยเกมด้วยนะครับผมช่องนี้คลิปสนุกทุกคลิปครับผม
เจ็ดเจ็ด
สักแค่ FC แล้วครับ <laughs>
ผมยกก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเว้ยรถแทรกเตอร์มาแล้ว
แท็กเตอร์เสียงโคตรดังเลยพี่แต๊ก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 
เอามันสมจริงไงมันเสียงล้อเนาะ
มีคนขอมาหน่อยนี่ครับโอเมเอสเค140
ผมไม่เห็นดินมันโหลดเลยพี่โหลดมุมไหนเนี่ย
เกมดันลงไปด้านหลังได้ไหมอ่ะ
ได้พี่ได้เดี๋ยวผมรอพี่ก่อน
เดี๋ยวพี่จะดันตรงนี้ให้มันเรียบ
โอเคครับผม ได้กองข้างๆนี่อ่ะพี่
ฮะ ไหนเกมดันเลยเกมดันเลย
กองนี้
เกมดันให้เรียบเลย
อ๋อดินมันโหลดช้าพี่
ใช่เดี๋ยวพี่จะกลับรถไป
โอเคทุกคน
ตอนนี้กำลังเก ตไอ้ตรงที่เกมเทเมื่อกี้อะ
โอเคครับผม เต็มแล้วบอกด้วยปาล์ม
ครับผม
สิบล้อเราจะวิ่งได้กี่เที่ยววะเนี่ย
น่าดิพี่โอ้ตาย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  แต่เราขับแท็กเตอร์ระหว่างนี้เราขับแท็กเตอร์ก่อนนะผม
เต็มแล้วครับทำไมไม่พี่เกม
โอเคแป๊บนึงนะ
โอ้ยหัวที่เกม
เคลียร์ตรงนี้แป๊บนึง เอาพี่ไปหัวที่ไปปาล์ม
เกมช่วยพี่หน่อยเออ
ไปไปไป
ชิบหายแล้ว โอ้ตาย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 เดี๋ยวพี่ดึงรถก่อน
มาพี่ไปละ
ชิบหายแล้วเรเก้
มา
ไอ้รถเกตหัวทิ่ม
ทำไมมาต่อคิวดินเลยพี่
ฮะ
พี่มาต่อคิวดินเลยพี่
ได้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  ชิบหายแล้วเกมรถเกตเดอร์พี่หัวทิ่มลงว่ะ
ยกได้ยกได้พี่โอ้ยปิงขึ้น ทำไมปิงขยันมาจังเลยปิง
เสียงรถการสตาร์ทรถอะดังถึงนี่เลย
เสียงพี่เสียงพี่ ไปครับผม
มาผมโอ้ยโอ้ยปิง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 
โนเมกา500ฮะว้อนโดด เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ขอ ขออภัยในความปิงด้วยนะครับผม
เฮ้ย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 
ขับซ้ายหรือขวาพี่
เชียแล้วแล้วเกมมาชนพี่ทำไมแล้วถามเพื่อ
ซ้ายซ้าย เออ พวงมาลัยมันเลี้ยวไม่มันคืนไม่ทันพี่
โอ้ตายตายตาย
sorry ครับผม sorry
เดี๋ยวให้ป้าจัดการเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวจัดการให้
อ่า
เฮ้ยเขาถามพี่นะเว้ย เขาถามพี่ว่าขับซ้ายขับขวาแล้วเขาวิ่งมาเลนขวาเลยนะเว้ย
<laughs>
ไม่ผมหักพวงมาลัยคืนไม่ทันนี่พี่ดูอีกทีพี่มาแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมยกเกรเดอร์ของพี่ไม้ก่อนทุกคน
เอา <laughs> ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
พี่ไม่มาถึงยังนี่
ฮะ
กำลังจะใกล้ถึงละ
เอาละครับผม
เราเป็นผู้ใช้แบบว่าไอ้มือยกที่เซียนที่สุดในทีมงานแล้วมั้ง
ใครเกมเหรอเกมเหรอ
ใช้บ่อยอ่ะ เออ ผมเซียนที่สุดแล้วมั้งพี่ที่ใช้มือยกอ่ะเพราะใช้บ่อยอ่ะ
พี่ไม่ขับรถผมออกให้หน่อย
ได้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 
ฮัลโหล
โอเคดับเครื่องก่อนนะผมเดี๋ยวเรา
เออไม่กดตีลังกาแล้ว
เทดินก่อนนะทุกคนนะ
นี่
อ่าใช่ครับออกมา
ตรงไหนครับ
โอเค ถอยครับผมถอย ถอยถอยถอยโอเคครับผม
ใส่มาเลยครับผมใส่มาเลยครับ
เราจะเทดินให้เสมอกับถนนข้างๆนะทุกคนนะ
เนี่ยมุมนี้สวยเลยเนี่ย
ผมได้แล้วมุมนั้นน่ะ เฮ้ย มุมตากดินใช่ไหมพี่
เออ <laughs> โอ้เข้าก่อนเพื่อนเลยว่ะปาล์ม
ผมได้แล้ว เออ
ไม่บอกด้วยนะ
เออ <laughs> เข้าก่อนเพื่อนเลย
เออตีลังกา
อ่ะ ไปครับผม
พี่ไม่เข้ามาอีกได้ไหม
ได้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 
เรารถไปจอดทิ้งไว้ก่อนนะทุกคนนะแล้วเรากลับมาขับแทรกเตอร์ต่อ
เทมาเลยครับผม
เดี๋ยวรถไปจอดทิ้งไว้ให้ปาล์มขับมาเอาดินมาลงก่อนก็ได้ ดูว่าดินจะพอไหม
เดี๋ยวพี่เกมขึ้นขับก่อนก็ได้
โอเคโอเค ไปผม ยาวยาวยาว
โอ้มุมนี้โคตรสวย
สองคนนั้นเขาเงียบกริบเลยอ่ะทุกคน
ไม่กำลังนั่งดูดบ้องอยู่นะดูดบ้องกันอยู่ไม่แบ่งไง
เออ
นะ
ไม่ด้วยตอนนี้ในรถพี่ไม่ควันเต็มเลย
ใช่ใช่ใช่
เขาว่า
เห็น
ที่จริง
ปิ้งไก่
ควัน
ไม่ใช่
เนี่ยโอ้
ลอย
อะไรแล้วลำโพงไหมนะไม่ใช่อะไร
พี่ไหม พี่ เอ้ย ผมว่าพี่ปิ้งไก่อะ
แฮ่ พอแล้วพอแล้วใส่เยอะไม่ดีนะครับผม
ไปเลยพี่ไปเลย
นะฮะ
ปาล์มไปเทก่อนก็ได้นะเดี๋ยวพี่ตักเอง
ขับได้นะไมโคร
พี่ในเกมเขาจะใช้เดียว
ผมขุดแมคผมขับแมคโครขุดได้อยู่ไงเพราะว่าทุกคิวก็ขับให้พี่ เออ บุกี้รั่วไหมปาล์ม
ไม่ครับตอนนี้
ไม่คนรั่วมากกว่าครับ
โอเค
<laughs> น่าจะใช่แหละอันนั้นแหละ
<laughs>
ไอ้
ไม่หมายถึงเรานี่แหละ
คนนี่สติสัมปชัญญะครบครับผม
เรานี่แหละ
อ่า
โอ้อะไรขยับวะเนี่ยอะไรขยับวะอุ้ย
ขออนุญาตขุดดินก่อนนะทุกคนนะ
โอ้
อุ้ยอุ้ย
ไม่มีใครเล่นด้วยครับ
โอ้
<laughs>
ตายละ นี่พี่น้อยเกมเขาอันนี้ว่ะ เอารถขึ้นมาให้เรา
อะไรนะพี่
อะไรมาเนี่ยเออลอยมาเนี่ย
เมื่อไหร่จะเสร็จวะ
เฮ้ย
โครงการถนน4 เลนเรานี่ เมื่อไหร่จะเสร็จวะปาล์ม
ไม่รู้เหมือนกันพี่อีกประมาณชาติหน้าตอนบ่ายๆมั้งพี่ผมว่านะ
โอ้โห
แล้วแต่อารมณ์อ่ะ
แล้วแต่อารมณ์ใช่ไหม
ใช่ถ้าแบบว่าคนดูร่วงก็ไม่ทำแล้วอะ
ทำไม่เสร็จสักทีอ่ะตรงนี้อ่ะเสร็จไอ้ฝั่งนู้นทำอย่างสวยอ่ะ
ทุกคนได้ยินไหม พี่น้อยเกมพูดว่าอะไร
ถ้าคนดูร่วงก็ไม่ทำแล้วอ่ะหน้างานไม่คุ้มอ่ะ
โอ้ดูดี
ไม่คุ้มทุนเลย
<laughs> ไอ้ฝั่งนี้เราทำอย่างสวยเลยนะดูดิ
อุ้ยชน
ไอ้ปาล์มลงนะดักทอง
ขอโทษนะครับ
อ๋อ
ไปแล้ว
เมื่อกี้อ่ะ
อะ
เองมันหอมแก้มตูดรถพี่เมื่อกี้นี่
อะไรนะพี่อะไรนะหอมแก้มด่างอะไรพี่
ใช่ใช่ใช่ เอารถเกรดเหมือนเดิม
นั่นพี่ไม้ไม่รังเกียจด้วยไงปาล์มพี่ไม้ชอบอ่ะ
นะอะไรนะ
พี่ไม้ชอบไง
อะไร
ให้หอมแก้มด่างให้ปาล์มหอมแก้มด่างไหมเหรอพี่
โอ้ตาย พี่ขึ้นมาก่อนไอ้ปาล์มอีกไอ้ปาล์มแหละมันมาชนตูดพี่
ฮะ ไม่ไหวเลย
โอ้ พี่จะเกรดยังไงวะ
เออ
นะครับ ทำไมขับช้าจังพี่เกม
ไม่พี่เอาเต็มลำไงพี่ไม่ให้เหลือไง
เออตอนนี้ใกล้จะเสมอนี่แล้วอ่ะใกล้จะเสมอถนนแล้วอ่ะ
พี่ใส่เต็มกล่อง พี่ใส่เต็มกล่องอ่ะพี่ไม่ได้ใส่ครึ่งหนึ่งนะ เน้นเต็มกล่องครับผม เน้นเต็มกราฟนะทุกคนนะแบบว่าขับทีตาแดงนะทุกคนนะ
นั่นเห็นไหมปาล์ม ทำไมเกมเป็นคนแบบนี้ ไม่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆเลย
อะไรพี่ดมยาพี่ดมยาดมยา
นั่นไงเห็นไหมปาล์มนั่นอ่ะเห็นไหมดมยา
ดมยาดมนี่แหละพี่ ฟ้าไทยอะพี่ หงไทยอะหงไทยวะพี่
แม่ปาล์ม
ไปพี่เกมเต็มได้แล้วไปไปไปพอแล้วพอแล้ว
<laughs> ไอ้ปาล์มไล่
ไปไล่แล้ว
เอ้ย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 โยเอ้ยไปละ
<laughs>
ทิ้งภาระให้บางปามต่อครับผม
พี่ไม้เดือพี่ไม้
ฮะ
ทำรถตีลังกาแล้วทิ้งเลย
เออ
อ้าว
ไปผม ไปเทดีดีกว่า
มาเดี๋ยวพี่ขับรถแทรกเตอร์มั่งดีกว่าป่ะ
ไม่ขับเกรเดอร์พี่เกรเดอร์ขับหนุกดีนะ
พี่ ขับแล้ว พี่ว่าพี่เอาแทรกเตอร์มาดันน่าจะง่ายกว่านะ
เดอะแบกครับผมทีมงานเรา รถผมนี่เดอะแบก
เดอะเบรก
อ่า
วุ่นวายมากเลยทุกคน
โอ้ยไปยาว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  เลี้ยวขวา เพื่อออกถนนใหญ่ เอาผมไปไปไป
เรียบกิฟอ่ะ บอกเลยเรียบกิฟ
ใช่ เงียบกริบ
ไม่เรียบเรียบเรียบ
เงียบเงียบด้วยแหละพี่ <laughs>
เฮ้ยอะไรวะน่ะ10
มาแล้ว
ล้อเบรกแตก
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ปามาไปเที่ยวสุดท้ายก็น่าจะพอแล้วผมว่า
ใช่ใช่ใช่
เวลาพอนะพี่ไม่ใช่ดินพอ
<laughs> ไม่ใช่ดินพอนะ
เวลาพอแล้ว มาวันละนิดวันละหน่อยให้ทุกคนคิดถึงแล้วพอหายคิดถึงครับผมแล้วกลับไปคิดถึงเหมือนเดิมมันแหละดีละ
<laughs>
โคตรแย่
มามามา
อ่ามาผมสายเทสายเท ครับผม
ไปเดินหน้าไปหน่อยก็ได้ลูกพี่โอ้โห ฮะ
ทำให้กล้องมันใหญ่ๆหน่อยพี่
ก็ใหญ่จริงอะนะ
ให้ได้บู๊ไอ้พี่ แต่พี่อยากบู๊อะ
ก็บูเกินจาน
กล้องกระติ๊บเดียวเองนะพี่
เกมไม่เดินหน้าไปหน่อย
เอารถไปจอดรอบางปามครับ โอ้ดูแหนบรถเราดิทุกคนโคตรอ่อนอ่ะรถแหนบอ่อนเกิน ถ้าในเกมนี้มีระบบแหนบหักนะพี่รถผมน่าจะไปคันแรกอ่ะ
โอ้ถ้ามีหัวบุกก็หัวพี่เกมคันแรกอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ถ้าบุกผมตั้งคันอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่เชื่อครับผม
เอาแล้ว
ไม่เชื่อไม่มี
แล้วผมด้วย
ไม่มี
นะ
ไอ้ปามาตัวดีชอบขับชนตูดคนอื่น มาแล้วปาล์มซิ่งมาแล้วทุกคนนะ บางปาล์มซิ่งมาแล้วออกถนนใหญ่มาแล้วผม โอ้มาแล้วมาแล้ว
ขายแล้วอันนี้ขายไป
นั่นเขาขายอีกแล้วนะทุกคนนะ
<laughs> ร้อยเดียวบางที
เขาขายอย่างเดียวเขาจะขายอย่างเดียวเลยทุกคน
เฮ้ย ทำไมกองดินขึ้นแบบนี้วะ เอารถเกรดเดอร์มาดีกว่า
ตอนนี้คอมเขาลื่นไงแบบว่าสาดไฟใส่ก็ไม่แหลกไง
อืม
เออเมื่อก่อนนี่
ใช่แล้ว
แน่นอน
คือสาดไฟใส่ทีนี่เขาคือแบบว่าโอ้ยปิดไฟปิดไฟ
<laughs> เออ
<laughs>
แล้วใช่ด้วยนะประเด็น แล้วตรงด้วยนะ
ตอนนี้คอมเขาลื่นแล้วผมประมาทไม่ได้นะตอนเนี้ย
แรงครับความแรง เออตรงนั้นแหละปาล์มสวย ไปเลย
พี่ไม่ขับเกรดเดอร์ไม่พี่ขับแท็กเตอร์ไม่เป็นเนี่ยโอ้โหดูผมขับดิ
ใช่ พี่ว่าอยู่ แมนโอเค อะไรของเขานะ
ดันกองดินข้างหลังไงพี่
<laughs> อะไรนะ
อ๋อพี่ไม่ทำอะไรพี่มาปีนแท็กผมเล่นทำไมเนี่ย
<laughs> ไม่
มันไม่ใช่สเก็ตบอร์ดนะพี่
มันถอยหลังมันซิ่งว่ะ
ผมช่วยพี่แล้วกัน
ไปเรียบอยู่นะ
เสร็จแล้วนี่
เอา
ไม่ผ่านเราเกี่ยวกันนะพี่
ใช่ ครับ
<chuckles>
โอ้ดิเครถเกรดแม่งบี้เลยเมื่อกี้
แต่ปาล์ม ช่วยได้ปาล์มอ่ะพี่
เก็บลบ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 
จัดการทีพี่ ผมขึ้นละผมขึ้นละ
เก็บลบแอปปั๊มลบ
เออ
โอ้ย ปั๊มเชี่ยมากเลย
<chuckles>
ติดใบผานนะพี่มาติดใบผาน
รถเกรดเหยียบแล้วอะเมื่อกี้
โอเค ประมาณนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวเข้ามาทำต่อแล้วกันชาติหน้าตอนบ๊ายบาย
ครับผม
ครับผม
<laughs> เออมาผมปิดคลิปกันดีกว่า
โอเคครับผมก็ฝากไปกดติดตามช่องทีมงานผมด้วยละกันนะฮะช่องน้องเกมกับช่องศักดิ์ชัย SC นะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ